สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาใช้ไพ่ในการอ่านพลังงานให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเด็กเนาะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเด็กในทุกๆวัน เพราะพลังงานของการเป็นเด็กนั้น มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆค่ะ และเวลาที่เรามีพลังงานที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการใช้ไพ่สำรับ The Magical Nordic Tarot นะคะ ก็จะมาเริ่มกัน เดี๋ยวเบสจะขอใช้ไพ่ในการอ่านพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามาฟังตอนนี้ก่อนนะคะว่า พลังงานปัจจุบันของทุกคนเป็นยังไงกันในตอนนี้นะ ช่องนี้นะคะ ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกก็อยากจะบอกว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่เปิดพลังงาน ที่เปิดตามเสียงหัวใจที่อยู่ข้างในของทุกคนค่ะว่าหัวใจของคุณเนี่ยต้องการสิ่งใด หัวใจของคุณต้องการบอกอะไรกับคุณให้รู้ในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงค่ะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ว่าพลังงานของคนที่เข้ามาฟังตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอเค เปิดไปก่อน3ใบนะคะ ก็จะเป็น3ใบ ไพ่ใบแรกมาเลยค่ะ Eight of Cups Eight of Cups นะคะ ตอนนี้นะคะ หัวใจของคุณเนี่ย อยากบอกกับคุณนะคะว่า ตอนนี้คุณมีความรู้สึกบางอย่างอยู่ในหัวใจของคุณใช่ไหมคะ เบขออ่านต่อนะว่ามันคือความรู้สึกอะไรค่ะ โอเค The Emperor ค่ะ ความรู้สึกของเพื่อนๆตอนนี้ที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกของการที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณสามารถสร้างความฝัน สร้างเป้าหมายของคุณเนี่ยได้ด้วยมือของคุณเองค่ะ คุณรู้สึกมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น คุณรู้สึกคุณมีความกล้า มีความเชื่อมั่น มีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะ โอเค แล้วอีกใบหนึ่งล่ะ โอเคค่ะ The Hierophant ค่ะ ไพ่ใบนี้ มาบอกอีกคุณกับคุณนะคะว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นของคุณเป็น Eight of Cups The Emperor และ Hierophant ค่ะ เขา อยากจะบอกกับคุณนะคะว่า หัวใจของคุณเนี่ยต้องการบอกกับคุณว่าในช่วงเวลานี้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจมากขึ้นในการลงมือทำเพื่อที่จะสร้างความฝันเป้าหมายของตนเองนะคะ เพราะคุณเชื่อว่าสัญชาตญาณของตัวของคุณนั้นมีพลังมากๆ คุณเชื่อว่าความรู้ที่อยู่ข้างในของตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ เป็นสัญญาณต่างๆ ที่มาจาก Higher Self ของตัวของคุณเอง คุณเชื่อมั่นมากว่าจักรวาลจะนำทางคุณค่ะ นี่ก็จะไม่ใช่เป็น สิ่งที่คุณเชื่อนะคะ ความรู้สึกของคุณข้างในตอนนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกว่าคุณเชื่อในพลังที่มากกว่าสิ่งที่คุณเห็น คุณเชื่อในพลังตัวเอง คุณเชื่อในพลังของ Higher Self คุณเชื่อในพลังของจักรวาล คุณเชื่อในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณมีความเชื่อค่ะ คุณเชื่อว่าความฝันและเป้าหมายสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังลงมือทำอยู่เนี่ย คุณเชื่อว่าคุณไม่ได้ทำมันคนเดียว คุณมีทีม คุณมีสัญชาตญาณ คุณมีทีมจักรวาล คุณมีทีม Higher Self และสิ่งต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะค่ะ ที่คอยหนุนหลังให้คุณอยู่ นี่คือความรู้สึกและพลังงานที่เบสอ่านได้จากหน้าไพ่นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า หัวใจของคุณต้องการให้เบสบอกผ่านหน้าไพ่กับเพื่อนๆว่าอะไรค่ะว่า สิ่งที่คุณเชื่อเนี้ย มันมีอะไรอีกไหมที่หัวใจของคุณต้องการที่จะบอกคุณให้ทราบในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า รู้สึกตื่นเต้นแทนค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ ไพ่เขามาบอกว่าคุณขอบคุณ คุณรู้สึกเชื่อมั่นมากๆ ในตัวของตนเองมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นในทีมจักรวาลของคุณ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ เบสขอ2ใบ ในการอ่านว่าหัวใจของคุณต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณ ต้องการจะนำทางอะไรกับคุณ กับพลังงานที่คุณส่งออกไปว่าคุณมีความเชื่อมั่นมากๆ กับสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ มาดูไพ่ใบแรกกัน <laughs> เนี่ยค่ะ นี่นะ Ten of Wands 10 ไม้เท้าค่ะ คุณมีความ มุ่งมั่นมากๆในการลงมือทำสิ่งนี้นะคะ แล้วหัวใจเนี่ยต้องการที่จะบอกคุณผ่านหน้าไพ่ผ่านเบสนะคะว่า สิ่งที่คุณลงมือลงทำนั้น พวกเขารับรู้นะคะว่าคุณทำมันเต็มที่สุดพลังหัวใจของคุณที่คุณมีค่ะ 10 ไม้เท้า คุณลงมือทำเต็มที่ในทุกๆวันเลย แล้วสิ่งที่เขาอยากจะให้กับคุณนะคะ เขามาบอกอีกแล้ว อันนี้มันสอดคล้องกับเมื่อวานมากๆค่ะ นี่คือการ์ดอีกใบหนึ่งที่ออกมานะคะ Six of Pentacles 6 เหรียญค่ะ สิ่งนี้อยากจะบอกกับคุณนะคะ หัวใจส่งมาบอกกับคุณนะคะว่า สิ่งที่คุณมุ่งมั่นลงมือทำสุดหัวใจของคุณนั้น รวมทั้งพลังงานตอนนี้ที่คุณมีความเชื่อมั่นมากๆว่า คุณต้องทำได้ คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำนั้น คุณได้รับแรงสนับสนุนจากทีมของคุณที่คุณมองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นทีมจักรวาล ทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีมตัวของคุณเอง ทีม Higher Self แล้วหัวใจของคุณก็ส่งมาบอกว่า สิ่งที่คุณลงมือทำตอนนี้ค่ะ อย่างมุ่งมั่นเลยเนี่ย อย่าง10ไม้เท้าเลยเนี่ย พวกเขาบอกว่าของขวัญที่มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณลงมือทำไป ก็คือเงินนั่นแหละค่ะ คุณเห็นไหม เงินทั้งนั้นเลยกำลังจะตอบแทนของคุณกำลังจะตอบแทนสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้นะ นี่คือสิ่งที่หัวใจของคุณต้องการบอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักๆเลยจากไพ่เนี่ยค่ะ คือเงินเรื่องเงินทั้งนั้นเลยค่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนกับคุณลงมือทำไปแล้ว แล้วผลลัพธ์ที่จะส่งกลับมาจะเป็นในรูปแบบของเงิน และนอกนั้นนะคะ น่าจะมีเรื่องอื่นๆมาด้วย เพราะว่ามันขึ้นเป็นกิฟต์ใช่ไหมคะ กิฟต์ก็คือของขวัญ คุณจะได้ทั้งเงินหลักๆ คือเรื่องเงินเด่นๆเลยค่ะ และจะตามมาด้วยโอกาสผู้คน และสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ตอนนี้เช่นกันนะคะ โอเค ดีมากๆเลยค่ะทุกคน เบสก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่เนี้ย เป็นสิ่งที่หัวใจของคุณบอกแล้วว่าถูกทาง เป็นสิ่งที่คุณลงมือทำเต็มที่ คุณมีความเชื่อทั้งเชื่อในตนเอง เชื่อในทีมของคุณ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในทีมจักรวาล เชื่อในทุกสิ่ง และที่สำคัญสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ คุณเชื่อหัวใจของตัวของคุณเองค่ะ และหัวใจของคุณก็แค่อยากจะส่งสัญญาณนะคะว่า สิ่งที่คุณทำนั้น สิ่งที่คุณลงมือลงแรงนั้น จะกลับมาตอบแทนคุณในรูปแบบของเงินและโอกาสต่างๆค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Three of Pentacles อีกแล้วค่ะ เงินมาอีกแล้ว Recognition เขาก็อยากจะบอกค่ะ อย่างที่เบสบอกไปเนาะ คือจะไม่ได้มาในรูปแบบเงินอย่างเดียวเท่านั้น แต่เงินจะเป็นตัวหลักๆที่คุณจะได้รับการตอบแทนจากสิ่งที่คุณทำค่ะ แต่สิ่งที่จะมาด้วยนั่นก็คือผู้คนโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค ก่อนที่จะปิดคลิปนะ เบสอยากจะบอกนะคะว่า หัวใจของคุณอยากจะสรุปสิ่งที่เขา อยากจะพูดกับคุณก่อนที่เราจะจบคลิปกันว่าอะไรกันคะ ไปดูกันอีกใบหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบให้กับคนที่ฟังตอนนี้นะคะว่าสิ่งที่หัวใจต้องการที่จะส่งข้อความถึงคุณเป็นข้อความสุดท้ายสำหรับวันนี้คืออะไร ว้าว นี่ The World The World ค่ะ ไพ่ของ The World ถ้าคุณดูจากรูปเห็นไหมคะ รูปโลก รูปผู้คน สัตว์ต่างๆ motivation คือเขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ หัวใจของคุณ หรือทีมของคุณ ตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ ต้องการมาบอกว่า คุณทำทุกอย่างด้วยพลังใจของคุณมากๆค่ะ แล้วสิ่งที่จะตอบแทนของคุณนั้นมันเป็นอะไรที่จะสร้างพลังใจ สร้างแรงใจให้กับคุณ เพื่อคุณจะก้าวต่อไป ลงมือทำต่อไป และคุณจะมีโลกนี่แหละค่ะ ที่เข้ามาเป็นแรงสนับสนุนให้คุณอย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นผู้คน โอกาส ความรู้ประสบการณ์ ครูบาอาจารย์ต่างๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อสนับสนุนให้คุณสามารถมีเครื่องมือที่ดี มีความรู้ที่ดี มีสิ่งที่ดีในการลงมือสร้างความฝันของคุณให้สำเร็จค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ พลังงานวันนี้ ก็ขออีกใบหนึ่งนะ อีกใบหนึ่งจะเป็นการนี้ Letting Go อยากจะให้หัวใจของคุณบอกอีกใบหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะ ว่าหัวใจของคุณต้องการบอกอะไรกับคุณอีกข้อความหนึ่งก่อนที่เราจะไป เขาอยากจะแนะนำอะไรกับคุณคะสำหรับการลงมือทำครั้งนี้ โอเค คำถามสำหรับไพ่ที่จะเปิดออกมาก็คือ หัวใจของคุณต้องการที่จะแนะนำอะไรกับคุณสำหรับการลงมือทำในครั้งนี้นะ ขอหนึ่งใบค่ะ โอเค <laughs> นี่พยายามจะเด้งออกมา โอเคนะคะ โอเค เขาบอกว่า นี่นะ เห็นไหม เดี๋ยวเบสอ่านให้ฟังนะคะ As old way of looking at things are challenged, our world will begin to sting and expand. Step base ก็คือเราจะมาเปิด Google Translate พร้อมกันเลยค่ะ อยากจะให้ชัวร์ๆเพราะเบสก็กำลังฝึกภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ เราจะไม่ให้ทุกอย่างมาขัดขวางหรือมาเป็นอุปสรรคในการอ่านไพ่ของเรานะคะ โอเค มา แป๊บหนึ่งนะคะ ตึงตึงตึงโอเค เห็นไหมเอ่ยเบสไปตรงเป็นตรงหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เมื่อมุมมองแบบเดิมๆถูกท้าทาย มุมมองโลกของเราก็จะเริ่มขยายและกว้างขึ้น โอเคค่ะ มาแล้ว ก็ไปแปลมา ถ้าเห็นจากตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่า ที่ไพ่บอกมาก็คือ เมื่อมุมมองแบบเดิมๆของคุณถูกท้าทาย มุมมองโลกของเราก็จะเริ่มขยายและกว้างขึ้น ก็คือเหมือนกับ สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณอยากจะนำทางของคุณนะคะ สิ่งเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ ความเชื่อเก่าๆอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับความท้าทายที่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตใหม่อะค่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองเก่าๆ เปลี่ยนความเชื่อเก่าๆ โละทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ก็ปีใหม่แล้วเนาะ โละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเชื่อเดิมๆที่คอยฉุดรั้งชีวิตของคุณนะคะ ออกไป <laughs> เดนี่แกนอด เดนิตา ขอโทษค่ะ เอาไว้นะ เมื่อกี้แฟนมา แล้วเวลาที่เขาเข้ามาแล้วมันจะอ่านไม่ได้ค่ะ มันจะเขินๆ ขอโทษนะคะ เอาโอเค เอาใหม่นะ เมื่อมุมมองความเชื่อของคุณนะคะ คุณจะต้องโละความเชื่อเก่าๆ ที่มันเป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งชีวิตของคุณนะคะ ออกไป เปลี่ยนมุมมองของคุณใหม่ เลือกความเชื่อใหม่ที่จะมาสนับสนุนให้คุณ มีความคิด มีความฝัน มีผลลัพธ์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เป็นความเชื่อที่คอยสนับสนุนให้คุณสามารถลงมือทำเพื่อความฝัน เพื่อเป้าหมายของคุณให้มันสำเร็จ มากขึ้นกว่าเดิม ให้มันสำเร็จด้วยความสุขที่คนลงมือทำอะค่ะ คุณจะต้องขยาย ความเชื่อใหม่ๆออกไป เพิ่มความเชื่อใหม่ๆออกไปเรื่อยๆ และค่อยๆเปลี่ยนขยับ ค่อยๆลบความเชื่อเดิมๆออกไปค่ะ และแทนที่ความเชื่อใหม่ๆ ความเชื่อใหม่ๆก็อย่างยกตัวอย่างเนาะ สมมติว่าคุณมีความฝันมีเป้าหมายอะไรที่คุณอยากลงมือทำอะค่ะ แล้วความเชื่อเก่าๆก็คือเป็นความเชื่อที่ว่า ฉันควรจะต้องรอให้มีความรู้อันนี้ก่อนไหมถึงค่อยลงมือทำ แล้วสิ่งนี้ที่คุณบอกคุณต้องรอใช่ไหมคะ มันคอยฉุดรั้งทำให้ความฝันของคุณไม่เป็นจริงสักที เพราะฉะนั้นความเชื่อใหม่ๆก็ทดแทนที่ความเชื่อเก่าๆ โดยที่คุณคิดว่า โอเค ไม่จำเป็นต้องรอ ฉันสามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ ฉันจะลงมือทำ ไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้มีความรู้ก่อน ไม่ต้องรอให้ทำนู่น ต้องรอให้มีนี่ก่อนถึงจะลงมือทำ แต่คุณแค่กลับมาเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองใหม่ค่ะ กลับมาเปลี่ยนความเชื่อใหม่ เปลี่ยนและบอกตัวเองว่า โอเค ความฝันและเป้าหมายของฉันคือสิ่งนี้ สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คืออะไร โอเค ลงมือทำ แล้วฉันเชื่อมั่นในตนเอง พลังงานของคุณบอกอยู่แล้วค่ะว่า คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองมาก คุณมีความเชื่อมั่นในจักรวาล ในทีมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทีมของ Higher Self ของคุณอยู่แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่นคือสามารถเบรน นั่นคือสามารถเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของคุณให้เป็นความเชื่อใหม่ว่า ฉันสามารถทำอะไรในตอนนี้ได้ ฉันจะลงมือทำ แล้วความรู้ทักษะเครื่องมือต่างๆ จะเข้ามาสนับสนุนฉันเองในเวลาที่ใช่ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ เบสอยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันนี้พลังงานของเพื่อนๆทุกคนดีมากๆ เป็นพลังงานแห่งการลงมือสร้างแล้ว เป็นพลังงานแห่งการลงมือทำแล้ว และหัวใจของคุณต้องการมา confirm นะคะว่าสิ่งที่คุณทำ10ไม้เลย 10ไม้เท้าเลยค่ะ สิ่งที่คุณทำนั้นจะตอบแทนมาในรูปแบบของเงินนะ เบสคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้เลยค่ะ เงินจะเข้ามาหาคุณนอกจากเงินแล้ว ยังมีเรื่องของผู้คนและโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนของคุณอีกค่ะ ก็ยังไงแล้วลอง หาฟังคลิปใน YouTube ก็ได้ค่ะ แล้วก็พยายามเติมความรู้หรือความเชื่อหรืออะไรที่มันเป็นวิดีโอที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายความฝันของคุณนะคะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเบสก็จะมาแชร์เป็นวิดีโออย่างเช่นการสร้าง การทำเป้าหมาย การสร้างความฝัน การ manifest หรือการที่เราเหมือนกับลงมือทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ความฝันนั้นมันเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวเบสจะลองหาเวลามาแบ่งปันอัดคลิปวิดีโอทำเป็น บทความทำเป็นวิดีโอสั้นๆเพื่อที่จะแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะมีทั้งคลิปวิดีโอในส่วนของไพ่ในส่วนของการช่วยแนะนำเพื่อนๆจากความรู้และประสบการณ์ที่เบสเคยทำมาเนาะแล้วมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเบสค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ทุกคนนะ แต่ถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือต้องการที่จะรู้อะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เผื่อเรื่องนั้นเนี่ยเบสสามารถช่วยตอบได้หรือเรื่องนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่เบสเคยผ่านมาแล้ว และเบสก็มีวิธีการหรือมีเทคนิคอะไรที่สามารถแก้และพลิกวิกฤต เหตุการณ์ตรงนั้นกลับมาเป็นชีวิตใหม่ได้ เบสก็อยากจะแชร์ทุกคนนะคะ มีอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย โอเค พูดเยอะเลยวันนี้ ก็ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็หลับฝันดีไปพร้อมกับวันเด็กแห่งชาตินะ โอเค เจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ